ดีค่ะข้าวหอมลั้นลาจะพามาดูข้าวหอมขึ้นเขาค่ะ
วันนี้ลั้นลาที่ไหนนะ
ที่ ภูลังกา
ภูลังกา อ่ะ เดินมาถึงไหนแล้วคะ
ครึ่งทาง
ครึ่งทางมีใครบ้างเพื่อนร่วมทาง มีเด็กด้วย มีน้องปิ่นมุก
อันนั้นชุดเดียวนั่นเหลืออีกสองชุดเพิ่นพัก
น้องอะไรนี่
พักเป็นระยะ
น้องเอวาไปะพาเดินค่ะ
ค่ะ
เหนื่อยยัง
ยังค่ะ
โอ้ ครึ่งทางยังได้อยู่ ไปะ อันนี้ถนน พอเดินได้เนาะ เด็กๆก็มาได้ แต่ต้องแข็งแรงหน่อย ไหนข้าวหอมถืออะไรมาบ้างคะ
น้ำกับหมวก
มีน้ำ โอ้ มีสัมภาระน้ำ แล้วก็ โอ้ มีหมวกแต่ร้อนละ ถอดหมวกละ อ่า โอเคค่ะ นี่เราเดินทางต่อ เมื่อกี้นี่พักครึ่งทาง หายเหนื่อยยังคะ
หายค่ะ
อ่ะ ไป เดินทางไปต่อค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปกันที่นะคะ